น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโต ยาวยาว มีเขี้ยวใต้งวง เรียกว่า มี หางยาว ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโต เบา จะ
อาวุธ
ยาวยาว เรียกว่า งวง
เที่ยว
ใต้ งวง เรียกว่า
ลา
มี
หรือ
ตา หางยาว อีกรอบหนึ่ง ช้าง ช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโต ไม่เบา จมูก
เ
เรียกว่า
ด้วย
สองเขี้ยวใต้ งวง เรียกว่า มี ตา หางยาว <laughs> เย้ ให้ไฟหน่อยสิ เอ จบค่ะ กุนกุนกับย่าตู่ ร้องเพลงช้างกันนะคะ ช่วยติดตามกุนกุนกับย่าตู่ขาเลาะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับแน่ <laughs>